ลุงตู่แจงเงินเยียวยา 5,000 บาท รัฐบาลมีจ่ายแค่เดือนเดียว ส่วนที่เหลือต้องรอพรก.เงินกู้ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม แถลงข่าวต่อสื่อมวลชน หลังเสร็จสิ้นการประชุมคณะรัฐมนตรีประจำสัปดาห์ โดยช่วงหนึ่งของการแถลง นายกเอ่ยถึงมาตรการเยียวยาประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโควิด-19 วันนี้เราจำเป็นต้องใช้เงินหลายส่วนด้วยกัน อันแรกต้องเสนอพรบโอนเงินงบประมาณ ซึ่งต้องใช้เวลาพอสมควร เพราะต้องผ่านการพิจารณาจากสภาผู้แทนราษฎรและวุฒิสภา คาดว่าน่าจะใช้เงินส่วนนี้ราวเดือนมิถุนายนนี้ ประมาณ 100,000 ล้านบาท ส่วนที่2คือเงินที่จะได้จากการกู้เงินผ่านพรก.กู้เงิน 1 ล้านล้านบาท ซึ่งตรงนี้ยังไม่มีเงินสักบาทเลย แต่คาดว่าน่าจะประกาศใช้ได้ปลายเมษายน หรือในเดือนพฤษภาคมถึงมิถุนายน ส่วนสุดท้ายเป็นส่วนที่ธนาคารแห่งประเทศไทยจะนำไปบริหารจัดการในระบบการเงิน เมื่อถามว่าตอนนี้เราใช้เงินตรงไหนอยู่ วันนี้เราใช้จ่ายเงินรายจ่ายจากงบกองกลางปี 63 ซึ่งมีวงเงินอยู่ประมาณ 50,000 กว่าล้าน ครอบคลุมการใช้จ่ายเยียวยา 5,000 บาทแค่เดือนเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นเดือนที่ 2 เดือนที่ 3 ผมก็ต้องรอเงินจากพรก.เงินกู้ตรงนู้น ถือเป็นภาวะผูกพันของรัฐบาลในวันข้างหน้า กราบเรียนย้ำอีกครั้ง เรามีเม็ดเงินที่จะดูแลได้เพียงเดือนเดียวเท่านั้นก่อน ที่เหลือต้องรอพรก.และพรบ.ที่จะออกมา นอกจากนี้พลเอกประยุทธ์ยังอธิบายถึงจำนวนตัวเลขประชาชน 3 ล้านคน ที่ในช่วงแรกมีข่าวว่ารัฐบาลจะให้ช่วยเหลือเยียวยาได้จำนวนเท่านั้นว่าไม่ใช่โควต้าแต่อย่างใด แต่เป็นการคิดคำนวณจากเม็ดเงินที่มีอยู่ หลังจากนั้นเมื่อรับฟังได้ว่าประชาชนมีความเดือดร้อนอยู่หลายกลุ่มหลายฝ่าย จึงมีความจำเป็นต้องขยายการให้ความช่วยเหลือจาก 3 ล้านคนเป็น 9 ล้านคน ซึ่งก็ทำให้รัฐบาลต้องไปตรวจดูว่าจะหาเงินจากตรงไหนมาให้ แม้จะมีบางคนเร่งเข้ามา แต่ตนก็ยังไม่รู้จะเอาเงินจากตรงไหนมาโอนให้เหมือนกัน คงต้องรอสักระยะหนึ่ง อย่างไรก็ตาม นายกลุงตู่ยังย้ำในระหว่างแถลงข่าวว่า ทราบดีถึงความสับสนอลหม่านจากนโยบายจ่ายเงินชดเชยเยียวยา 5,000 บาท ตนจึงจำเป็นต้องสร้างความเข้าใจกันใหม่ให้ตรงกัน รัฐบาลให้ความสำคัญกับการช่วยเหลือในทุกกลุ่มที่ได้รับผลกระทบ ให้ได้รับความช่วยเหลืออย่างทั่วถึงและเป็นธรรม โดยมีการพิจารณาฐานข้อมูลจากกระทรวงแรงงานที่มีอยู่ทั้งหมดประมาณ 37 ล้านคน จากจำนวนประชากร 60 ล้านคน มีแรงงานที่อยู่ในระบบ 37 ล้านคน ซึ่งประกอบด้วยผู้มีอาชีพอิสระและแรงงานนอกระบบ 9 ล้านคน แรงงานในระบบอีก 11 ล้านคน และเกษตรกรอีก 17 ล้านคน รวมทั้งยังต้องพิจารณาบรรดานักเรียน นิสิตนักศึกษา ว่ามีการทำงานด้วยหรือไม่ เพราะต้องดำเนินการให้เป็นไปตามกฎหมายที่ระบุไว้ ทั้งนี้การจ่ายเงินเยียวยาผลกระทบจากโควิด-19 จำนวน 5,000 บาท ที่มีผู้ไปลงทะเบียนไว้ที่เว็บไซต์เราไม่ทิ้งกัน .com มากกว่า 27 ล้านคนนั้น จริงๆ แล้วเป้าหมายหลักที่จะได้รับความช่วยเหลือในส่วนนี้คือ กลุ่มคนที่ประกอบอาชีพอิสระและแรงงานนอกระบบ 9 ล้านคน ส่วนแรงงานในระบบ 11 ล้านคนนั้น จะใช้เงินกองทุนประกันสังคมราว 200,000 ล้านบาท เข้าไปให้ความช่วยเหลือ ขณะที่เกษตรกรที่มีอยู่ 17 ล้านคน รัฐบาลกำลังเร่งพิจารณามาตรการในการให้ความช่วยเหลือ ในช่วงท้ายของการแถลง นายกรัฐมนตรีกล่าวขอโทษประชาชนบางกลุ่มที่ไม่ได้รับเงินเยียวยาอย่างทั่วถึง ดังนั้นขอให้ทุกคนรอมาตรการให้ความช่วยเหลือระยะต่อไปของรัฐบาล ที่จะดำเนินการให้ครอบคลุมทุกกลุ่มให้มากที่สุด โดยการรับฟังข้อมูลจากทุกภาคส่วน